มือนี่ก็มากับฟาร์มาแต่งหนาพี่น้องไปเบิ่งเอาพี่น้องว่ามันจิตึงมันจิแซ่บซ้ำใดพี่น้องไป let's go กดไลค์ได้สูเห็นตัวนึง ไอ้บักข้าเนี่ยมันยืนหามแข็งก็ดอจังไหนเนี่ย เออ อย่าฟาร์มโดนว่าหมอ มันฟาร์มโดน เก็ต เจ็บเจ็บเจ็บสวย ดาวดาวเก็ต
Double kill.
เออ บ้านแอลในในขาตัว
ตรงนี้โต้ตอบได้ พบศัตรูแล้ว
ในเมืองในเมืองเมื่อกี้บ้านแอลบ้านแอล ลงมาลงมาอีกกับมี ดาวหนึ่งลงมาดาวหนึ่งผลมันชุกกันยุสุสานผลวะ
หลัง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 ยิงมา
Triple kill.
อยู่หลังก็ยิงมา
บ่ายังมีอีกบ่า
มี เป็นตูม
ดาวดาวตัวหนึ่งข้างบน บักบักหนึ่งยืนทำแข็งกอดอทำไมเนี่ย อ๋อผู้หญิงนี่หว่าโอ้ยหนอ ผู้หญิงหามแข็งไม่ได้นะแต่แนวอื่นแข็งนะ
Quadra kill.
เป็นล่าแล้ว
หมอ เมื่อกี้ไอ้ที่ตัวล่างเป็น C เมื่อกี้สามมา C เฮ้ยนี่นี่นี่
พบศัตรูแล้ว
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
Dominating.
มาล่าเฮาอ่ะ
มาแล้ว
อีห่านี่มึงล่าสิแตกตี เออเมียบักดอนตีลา
Unstoppable.
สัวมาพี่
มีตัวนึง
อีกตัวนึงอีกตัวนึงมันล่ามันล่า
เต็มแล้วมันอ้อมแล้ว เต็มที่เลย
ดาวอีกหนึ่งบงหัวเคลื่อนบงหัวเคลื่อนดาวดูว่าชุบเจ้าของแล้วยิงถัว ตัวหัวเคลื่อนนี่นะนี่มันดาวบ่ดูว่าชุบเจ้าของได้บ่เนี่ย เนี่ยบักนายอีกอีกสองตัวมัวแม่มัว มันจะมาซุบผัวมันบักข้านั่น
Rampage.
มันกำลังสีดันหนีกำลังสีดันหนีไอ้วอน้ำเงินเนี่ย แป๊บนึงบังไฟแสนเบิด เออมึงจะ อย่าล่าเถอะนะ
Killing spree.
เฮ้ย ไปเอามันเอามันล่าเขาอ่ะเอามันแหม่ บัง
หลังต้นไม้อะ
ดาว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  ลองชุบตัวเองนะ
Killing spree.
เป็นโดน
ข้างในนี่ข้างในนี่ใจเย็น เออมุมมันยิ่งยากว่ะเออตู้ชุบอยู่ไหนวะตู้ชุบอยู่ข้างใน สวย ใส่มันอยู่หม่องไหนอีกสัวเบิร์ดไปเนี่ย
มีคน
ยังยังอะ
ตรงนี้โต้ตอบได้
เดี๋ยวมันดัดออกมันดัดออก <laughs>
ตาล่า
แล้วชุบมือ อยู่ข้างล่างเหรอเกียรติ
จะตายแล้ว มันอยู่ข้างล่างครับ
Killing spree.
อย่าล่าเถอะนะอย่าล่าอย่าล่า อย่าล้าอย่าล้าเออควรเลยเป็นไง เป็นไหนหมออย่ากดล่าเถอะนะ อ่าบ่ตึงอย่าตึงบ่ตึงอย่าตึงวนเนี่ย ว่าจะไปหัวซาแล้วนะเอาสูบซาไปดีกว่า ปึ๊บปึ๊บแนวซ่อมก่อนแล้วก็สูบซาเอาเหลือไว้สี่ร้อยซิปพอซื้อดอกปืนหน่อย ไม่จำเป็น ปักธงมันก็แค่เป็นทาหนึ่งทาหนึ่งเสีย หัวเข่าหัวเข่า ร้อยห้าร้อยห้าร้อยห้าสไนด์ร้อยห้า หมองไอ้ว่าม่วงนี่ เอามาใกล้ๆกันแล้วเจ็ด
พบศัตรูแล้ว
เอาให้แต่คู่อะเดี๋ยว ตายนี่ไหมเฮ้ย เอาเอาเหลือแต่เฮาเหรอ เอาเหลือแต่ไอ้เหรอ อ๋อ โอ้สองคำโตได้ป่ะเนี่ย สิเวลี่ใส่น้อหลายแต่ป่ะเนี่ย เอ้า ไปตายเบิร์ดป่ะเนี่ย แม่งสองตัวป่ะสไลด์สองตัวเว้ย
Killing spree.
โอ้คมไหมหมอเนี่ย นะไอ้ว่ากูเหลือหน่อย หลังอย่าเพิ่งเข้าหน้าหลังนะ พันยาก่อนแป๊บนึง เอาเดี๋ยวนี้ตึกหัว
Killing spree.
โอ้ยแมวมึงเอ้ยบักข้าดิ บักข้าดิบอกกูบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยบักคุ้ย <laughs> มันอยู่ฝั่งนี่แมวมึงเอ้ยกูว่าอยู่ข้างหน้า